อ่าข้างนี้อย่างนี้ข้างนี้เปิดปลายเท้า เอาแขนมาบ้าง เอาก้มแตะดึงปลายเท้าเข้าหาตัวมันจะรู้สึกตึงตรงนี้ใช่ไหมครับตึงไหมครับเนี่ยเอาศอกบ้างก็ได้สบายสบายหลังตรงหลังจะไม่โค้งงอ หลังตรงๆสบายสบาย ตึงไหมครับ สิบถึงสิบห้าวินาทีอันนี้ยืดตรงบริเวณเอ็นร้อยหวายน่องแล้วก็จนถึงก้นหมดถ้าเราทำดีๆนะให้ให้ให้ความรู้สึกเราสัมผัสได้ว่าเราถูกยืดตรงนั้นออกนะครับเอาเปลี่ยนคางนะครับ อ่ะเอาศอกว่างก่อนซาซาเจนเย็นเอาดึง อ่า เป็นจังไหนครับโอเคไหม เออมีแหงด้วยเนาะโอ้ย อ้าว อ่ะมานั่งพิงนั่งพิงเก้าอี้โทษนะอันนี้ระวังนิดนึงคุณแม่จับขาตัวเองยกขึ้นมาพาดตรงนี้ได้ไหม เออไฟห่างนี่แหละนั่งพิงเอามือข้างนี่พักเข้าเขาออกไปเราจะตึงตรงสะโพกใช่หรือไม่ ตึงไหมครับหลายท่านทำอยู่เป็นประจำก็ไม่ค่อยตึงแล้วปูโดนๆจังเฮ็ดคือผมเนี่ยก็ตึงแห้งพอแล้วนะครับ ตึงไหมครับ ครับ สบายๆเข้ากับฟังเพลงไปนี่แหละ ครับ โอ้ยขั้นไม่เอามาศาสตร์นะผมพา ยืดการยืดเหยียดกล้ามเนื้อจะมีทั้งท่ายืนท่านั่งนั่งกับบนเก้าอี้นั่งกับพื้นมีท่านอนด้วยนะคุณแม่แล้วก็การยืดก็มี active stretching นี่คือ active stretching คือยืดด้วยตัวเองแล้วก็ passive stretching ก็คือให้เพื่อนยืดดัดตัวให้ นะนี่หลายอย่างดิ ว่าเรื่องยืดเนี่ยยืดเบิดมือก็ได้นะครับ นะครับยืดอย่างเดียวเนี่ยนะครับคันเราศาสตร์มาในนอนเคิงมือเราก็จังดืนถึงมายืดอีกก็ได้นะครับ ตึงไหมครับตึงไหม ตึงได้นะครับ